เรียบร้อยครับผม แต่ยังบ่แม่นตัวนั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็สุดยอดคือกันนะครับ คารม ตัวนั้นมันย้านตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันอยู่นี่ ตัวนั้นมันมาบ่ฮอดนี่นะครับ มันมาอยู่แต่มันมาบ่ฮอดนะครับ อยู่ข้างหลังครับ ตัวนี้เฮียกคู่ เฮียกคู่นะครับ เฮียกหนุนคู่ เฮียกหนุนคู่เลยนะครับ ทั้งขัดทั้งหนุนเลยครับ นกตัวนี้ เสียงดีครับ เสียงน้อยๆ กัดๆ นะครับ ติดเต็มสองแข้งเลยครับผม ตุ่มดอกครับตัวนี้ นกกะโตบ่ใหญ่ปานใดนะครับ แต่แข้งขาใหญ่ดี โอ้ คารมตัวนี้ มาฮอดมันปล่อยคารมให้ฟังนะครับ คารมดีครับ นกตัวนี้ ใช้ได้ครับ ดีเลยแหละครับ สำหรับผมนะครับ ส่ำนี้ แต่บ่รู้ว่าในกล้องมันสิได้ยินหรือบ่นะครับ แต่ว่าตัวนี้คารมนี่ได้การเลยครับ เด็ดครับตัวนี้ ขนาดมันสู้กับนกดินนะครับ มันยังปล่อยส่ำนี้นะครับ ถ้ามันสู้กับนกพะเนียดหรือว่ามันเป็นต่อนี่กว่านี้ครับ นกตัวนี้ สามกุ๊กกะขันอยู่พุ้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เม็ดสีทองขึ้นฮอดกระหม่อมนะครับ ตัวนี้ แข้งขาใหญ่นะครับ นี่ครับ ตัวสองกุ๊กนี่ครับ เสียงกลางไปใหญ่ ตัวนี้คารมสุดยอดครับ แบบเดียวกันเลยครับ นกในนี่นะ ตอนผมเอาแพ็คคู่นะครับ เมื่อกี้นี่ก็อยู่อีกฟากหนึ่งนะครับ ผมได้ยินผมนำมาครับ นำมาเบิ่ง กับเขาเว้า ได้ยินแต่เขาเว้า เขาเว้าว่าอยู่นี่ แต่ว่าผมมาแล้วมันบ่แม่นนะครับ มันอยู่พุ้นอีกครับ มันยับไปอีกนกนะ มาแล้วครับ